รู้ไหมครับว่ารถขุดแต่ละรุ่นสามารถยกของหนักได้สูงสุดเท่าไหร่ น้ำหนักที่รถขุดยกได้จะขึ้นอยู่กับระยะของบูม มุมอาร์ม และแรงดันไฮดรอลิกของระบบ หลักการคือยิ่งบูมเหยียดออกไกล น้ำหนักที่ยกได้จะยิ่งลดลง เพราะแรงบิดและระยะคานเพิ่มขึ้น ทำให้จุดศูนย์ถ่วงเคลื่อนไปด้านหน้า วิศวกรจึงกำหนดค่ามาตรฐานที่เรียกว่า Rated Lift Capacity โดยวัดจากแรงไฮดรอลิกสูงสุดที่ปั๊มสามารถจ่ายได้ในจุดที่ปลอดภัย ในสเปครถขุดจะมีตารางกำลังยกแสดงไว้ข้างตัวเครื่องหรือในคู่มือ ตัวเลขในตารางจะแสดงน้ำหนักยกได้ตามระยะบูมและความสูงจากพื้น เช่น ยกใกล้ตัวได้มากกว่า แต่พอยกไกลสุดจะเหลือเพียงครึ่งเดียว น้ำหนักที่ประกาศไว้คือค่าปลอดภัยที่รวมแรงถ่วงและแรงเสียดทานแล้ว หากยกเกินกำลัง รถอาจเสียสมดุล หรือปั๊มทำงานหนักจนแรงดันตก ดังนั้นผู้ขับจึงต้องคำนวณจากตารางกำลังยกก่อนใช้งานทุกครั้ง บางรุ่นมีระบบจำกัดแรงดันอัตโนมัติ ช่วยป้องกันการยกเกินพิกัด ที่ CNPTractor เราทดสอบแรงยกจริงของรถทุกคันก่อนขาย เพื่อให้มั่นใจว่าแรงขุดและแรงยกที่คุณได้ ตรงตามมาตรฐานโรงงานทุกจุด